อนการตั้งค่า Volume Profile นะครับ พี่ต้องใช้โบกนี่นะครับโบกที่เป็น Onda เนี่ยครับ นี่ครับ ถึงจะใช้ Volume Profile ได้ครับเนี่ยครับต้องเป็น Onda นี่อย่างเดียวนะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็กดปากกานะครับ แล้วเราก็เลื่อนหานะครับ นี่ครับ Volume Profile จะชื่อแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วกลางจากซ้ายไปขวานะครับ ได้แบบนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าตามนี้นะครับ กดนะครับ แล้วกดตรง3ขีดนี้ครับ แล้วกดการตั้งค่าครับ นี่ครับ ข้อมูลตั้งตามนี้นะครับ รูปแบบตั้งตามนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ กดตกลงนะครับ นี่ครับ การตั้งค่า Volume Profile นะครับ